สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกับนุชอีกแล้วนะคะในช่อง Sukanya Pakin มื้อนี้นุชก็มากับเมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าปลาหมึก ทาโกะหนวดปลาหมึกทาโกะแล้วก็กุ้งลวกเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีผักบุ้งลวกแล้วก็กั้นจองลวกคือแบบว่าจัดเต็มมากเลยจ้ะวันนี้ <laughs> แล้วก็โรยด้วยผักกระถินเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะแซ่บๆเนาะจ้ะมื้อนี้โอ้ยบ่ได้กินโดนเลยเนาะจ้ะเนาะเมนูนี้เนาะจ้ะเนาะมาจ้ะทุกคนมาแซ่บๆนำกัน ขออภัยในความเสียงแหบคือเก่าเนาะจ้ะเนาะบ่สบายอีกแล้วจ้ะทุกคน จ้าทุกคนมาจ้ะทุกคนมาแซ่บๆนำกันโอ้ยอย่าเว้าหลายอย่าเว้าหลายขอซดน้ำร้อนๆก่อนเนาะ นัวมาก คุยให้เข้ากันบัดนี้เบิ่ง วันนี้คือจัดเต็มมากเลยผัก กุ้งแล้วก็หนวดปลาหมึกเนาะจ้ะเนาะแบบ แซ่บหลาย กุ้งสุก นัวมากวันนี้ พริกไทย ผักบุ้ง หนวดหมึกใหญ่ๆเลยจ้ะ คำใหญ่ตาสวด เผ็ดมาก พริกแบบแซ่บมาก สวงเลย เป็นคือกันบ่จ้าทุกคน ตั้งแต่ติดโควิดมาคือแบบติดไข้บ่อยมาก เหมือนร่างกายเราเปลี่ยนแปลงอะเนาะ มาจ้ะแซ่บแซ่บมาก ไปนั่งไห้มาทุกคน แบบเสริมความเผ็ดสุดยอดว้าวแซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ดแบบนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะสองนุดนี่เนาะ <laughs> มาจ้ะ นัวมาก สุดยอด พันผักพันขนมจีน แซ่บมาก ขอบใหญ่ ขนมจีนพันหนวดหมึก แซ่บมาก แซ่บอีหลีเนาะ สวงเลยจ้ะทุกคน บ่สำบาย ทานเมนูนี่ เผ็ดแซ่บ ฮ้อนเนาะ สดน้ำมันฮ้อน แซ่บ สุดยอด <laughs> ครับ นัวมาก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะทุกคน อิ่มแล้วจ้ะทุกคน แซ่บมากนัวมากจ้ะวันนี้แต่ว่า กินแบบทรมานนะจ้ะเพราะว่าหายใจบ่ออกจ้ะทุกคนโอ้ แต่ว่าก็แซ่บสุดยอดจ้ะทุกคนก็ขออภัยด้วยจ้ะคันว่าบ่มัก <laughs> ว่านุชกินเร็วแล้วก็ กินหายใจทางปาก <laughs> จ้าทุกคนเฮ็ดหยังบ่ได้อีหลีจ้ะทุกคนคือมันหายใจบ่ได้เลยจ้ะ จ้าทุกคนจังใดก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย